ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้ ก็ นะครับทำคลิปตอนเช้าทักทายพูดคุยกัน กลัวนะครับหลายท่านจะ ลืมมันเอ๊ะหายไปไหนหลายวันนะครับ ก็ จะว่าไงดีล่ะนะครับก็ช่วงนี้นะครับยังอยู่ต่างจังหวัดอยู่นะครับยังมีภาระนะครับดูแลพี่สาวนะครับอยู่แล้วก็ คงอีกหลายวันนะครับกว่าจะได้เดินทาง เข้ากรุงเทพและเดินทางกลับ นะครับก็ประมาณกล่าวไว้นะคงจะประมาณ ต้นเดือนนะครับจะได้เดินทางกลับสกลนครนะครับเดินทางกลับวังปู ก็ช่วงนี้นะครับก็ อาจจะนะครับวิ่งไปวิ่งมา โน่นนี่นั่นอยู่นะครับก็ ขอบคุณนะครับทุกท่านยัง ให้กำลังใจนะครับไม่ว่าจะเป็นทักทายมาทางไลน์มาถามข่าว นะครับหรือนะครับคอมเมนต์ไว้ นะครับใต้คลิปต่างๆที่ ไลฟ์สดนะครับช่วงนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ก็ เนาะไว้นะครับกลับไป นะครับที่ สกลนครนะครับหรือกลับไปกรุงเทพ ก็คือเสร็จภารกิจก่อนนะครับก็ค่อยจะ ไลฟ์สด นะครับก็ส่งข่าวให้ท่านได้ทราบว่าไม่ได้ไปไหนนะยังมีภาระมี ภารกิจอยู่ นะครับยังยุ่งอยู่ก็เลยนะครับไม่ได้ขึ้นมาไลฟ์สดไม่ได้มาพูดคุยกัน นะครับก็ดูข่าว นะครับเกี่ยวกับ ลุงป้านะครับเกี่ยวกับก็ดูนะครับน้องๆหลายคนช่วงนี้นะครับก็เดินทางกลับบ้านกัน นะครับก็ดูไม่ว่าจะเป็นเสือเป็นปุ๊นะครับ ปุ๊เราก็รู้แล้วเสือก็เราก็รู้กันนะครับทุกเดือนก็คือแม่ไม่สบายอยู่แล้ว นะครับส่วนปุ๊นะครับยายก็ ก่อนจะมาก็ได้คุยกันอยู่นะครับ ยายก็อายุเยอะแล้วนะครับ80กว่านะครับก็อยากให้ลูกหลานไปนะครับอยากให้ลูกไปอยู่ใกล้ๆ นะครับปุ๊ก็เล่าให้ฟังอยู่ นะครับก็ดีไปดูข่าวปุ๊นะครับช่วย กันเก็บของเก็บบ้านนะครับของ ยายฮันนี่ เนาะก็แสดงว่า แม่ปุ๊ก็กลับมาอยู่บ้านแล้วล่ะมาดูแลยายนะครับก็เลยเก็บบ้านเก็บช่อง นะเสือก็เดินทางกลับนะครับอยู่นะก็ ยังมีไม่กี่คน นะครับก็อยู่กันสวต่างๆ นะครับยาอาชิป้าท้ายบ้าน นะครับแต่ปุ๊เข้าไปเสาร์อาทิตย์เองเพราะว่า น้องหมิวจะต้องมาเรียนหนังสือนะครับวัน เย็นวันอาทิตย์อย่างวันนี้นะครับก็จะต้องกลับมานะครับ ก็วันศุกร์ อย่างเงี้ยครับ ก็ไปนะครับวันศุกร์ตอนเย็นหรือวันเสาร์ตอนเช้าเมื่อวานนะเมื่อวานวันเสาร์ตอนเช้าก็เดินทางไป นะครับผมเองก็รบกวนเสือกับปุ๊นะครับไปดูแลบ้านให้วันนั้นนะครับพอดีมีไม่รู้ว่าใคร นะครับเข้าไปตัดหญ้า ไม่ได้ห่วงหญ้าหรอกครับนะครับห่วงคนที่เราให้เขาไปตัดเป็นประจำ นะครับเพราะว่าคนอื่นถ้าไปตัดปุ๊บจะเอาหญ้าดีๆไปก่อน นะครับเราไม่อยากให้ใครเข้าไปถ้าตัดก็ตัดให้เตียนตัดให้หมด นะครับเราซื้อน้ำมันไปไว้แล้ว นะครับเพราะงั้นก็เลยรบกวนปุ๊นะครับติดป้ายไว้ นะครับ ห้ามบุคคลภายนอกที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้าไปนะครับในเขตรั้วบ้านนะครับก็ติดป้ายไว้เรียบร้อยแล้ว ก็เราไม่รู้หรอกใครไปตัดแต่ว่า กล้องวงจรปิดมันเห็นนะครับก็ดูมันไม่ได้เห็นทั้งหมดหรอกครับเห็นรถเข้าไปเห็นอะไรตอนตัดคือแถบตัดพอดีเราไม่ได้ หมุนกล้องไปทางนั้น นะก็เห็นนะครับส่วนมากพื้นที่ในบ้านมันก็จะเห็น แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะครับเขาไปตัดหญ้าแต่ว่าเราจะเก็บไว้ให้กับคนที่เราต้องการให้ไปตัดไปดูแลเราอะนะครับวัวควายหรือถ้าของเราเองนะครับ <coughs> อย่างแอนย่าชี้ป้าแถวบ้านจะไปตัดนี่เขาไปตัดได้เลยนะครับตัดให้เตียนเป็นแถบๆไป นะครับอันนี้ นะครับก็เคยบอกเขาไปตัดเหมือนกันแต่มันไกลนะใกล้ๆมันยังมีอยู่นะครับมันไกลหลายกิโลก็เลยเขายังไม่ได้ไปตัดกัน นะครับขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ถามข่าวมานะครับเป็นกำลังใจกัน ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะ คือเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมชาติ นะครับคนเราเกิดมานะครับต้องเป็นเด็กก็โตเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มนะครับเป็นคนแก่ การเจ็บการตายนะครับเป็นเรื่องธรรมชาติ นะครับในความรู้สึกผมนะครับมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ ก็ ทุกคนนะครับลูกหลานเหมือนกันก็จะบอกนี่ครับเวลาเหมือนยากดีมีจนนะครับ นะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมชาติ นะครับขยันก็ไม่ลำบากเท่าไหร่ถ้าไม่ขยันก็ลำบากก็มีแค่นั้น นะครับ ไม่มีความจนในหมู่ชนที่ขยันเหมือนที่เขาพูดกันนั่นแหละครับนะ คนที่ขยันก็ไม่จนหรอกคนที่ขี้เกียจมันก็ต้องจนเป็นธรรมชาตินั่นก็คืออย่างหนึ่ง นะครับไม่ใช่ว่าโอ้เกิดมามันจะลำบากไปตลอดชีวิตไม่ใช่นะครับถ้าขยัน อย่างไม่รวย <coughs> เหมือนชาวบ้านเขาก็พอมีอยู่มีกินก็ไม่ถึงกับลำบากลำบนไม่ถึงกับอดอยากนั่นคืออย่างหนึ่ง เกิดแก่เจ็บตายนะครับก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง นะครับอันนี้พูด เล่าสู่กันฟังเฉยๆนะครับมาคุยมาทักทายกัน นะครับบางคน มีอาการญาติมีอาการเจ็บพี่สาวเนี่ยผมไม่อยากให้เจ็บไม่ให้ทรมานนะครับ ก็ไม่อยากให้ทรมานนะครับป่วยนานแล้วนะครับถ้าหลับไปได้ก็หลับนะครับก็ไม่เป็นไร นะครับก็บอกทุกคนอย่าไปร้องไห้ ก็ร้องนะครับแต่อย่าไปร้องจนฟูมเฟ้อ นะครับ ความเสียใจของทุกคนนะครับเราอยู่ด้วยกันมามันเป็นธรรมชาติ นะครับแต่ก็ยังอยู่นะครับก็ บอกเขาเหมือนกันนะครับว่า ไม่ต้องอดทนละไปดีไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นแหละนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับคนเราถึงเวลาก็ต้องไป เขาหลับไป3 วันฟื้นขึ้นมานะครับ พยาบาลถามไปไหนมาป้าไปไหนมาเขาบอกว่าไปหาพ่อมานะไปหาพ่อมาแล้ว นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเล่าสู่กันฟังเลยไม่มีอะไรไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ FC ทุกท่าน ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นคนที่ นะครับ ปลงทุกเรื่องก็เลยจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ความเจ็บความลำบากความยากจนความอะไรทุกอย่างนะครับก็ปลงมันผ่านมาเราก็ทำตัวธรรมชาติ ก็ไม่มีอะไร นะอันนี้เล่าสู่กันฟังเฉยๆนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสบายดีนะครับอาจจะหายไปนะครับก็ไม่เป็นไรขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้ ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ก็ดีอะไรก็ดี นะครับ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะครับรักษาสุขภาพกัน นะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่จน นะครับแค่นั้นแหละนะครับอายุเยอะรักษาดูแลสุขภาพอย่าให้ได้เจ็บเจ็บมาทรมาน นะครับ ก็ฝากทุกคนไว้ดูแลตัวเองนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับขอบคุณที่ทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับขอบคุณพี่พรดีด้วยนะครับส่ง นะครับสอบถามทุกวันนะครับขอบคุณพี่ราตรีเมื่อวานเป็นวันเกิดพี่ราตรี นะครับก็อวยพรวันเกิดพี่ราตรีไปนะครับทางไลน์ นะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับพี่ราตรีขอให้ นะครับเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของน้องๆนะครับต่อไปนะครับ ก็ความ เจ็บความไข้อย่าได้มีนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ลำลาทุกท่านก่อนนะครับโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ